ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับพี่ก็มีตั้งค่าดีๆ ตั้งค่าดึงหัวนะครับที่แบบว่ามาแจกกันให้แบบต้นเดือนประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่านะครับเนาะในส่วนของตั้งค่าติดหัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและหลายคนนะครับคอมเมนต์นะครับว่าสอนวิธี test หน่อยนะครับพี่ test ยังไงนะครับอยากให้ทุกคนมีตั้งค่าเป็นของตัวเองประมาณนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าการ test ของพี่นะครับเนาะหนึ่งเลยนะครับทุกคนต้องมีมือถือหลายๆรุ่นนะครับเนาะสองเลยนะครับทุกคนต้องให้คนที่ดึงหัวไม่เป็นนะครับคนที่ดึงหัวเป็นบ้างแล้วก็คนที่ดึงหัวเป็นเลยนะครับมา test สามคนนี้นะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับทุกคนต้องหาในส่วนของตั้งค่าที่ดีที่สุดนะครับเนาะก็คือมันยุ่งยากมากๆนะครับกลัวจะได้ตั้งค่าออกมาแต่ละอันนะครับแต่พี่มาแจกนะครับเนาะไม่เกินสิบนาทีนะครับทุกคนก็ได้ตั้งค่าดีๆไปแล้วนะครับทั้งๆที่พี่ test ตั้งค่านะครับเนาะเรียกได้ว่าทำกันเป็นสัปดาห์เลยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพูดง่ายๆก็คือดูคลิปพี่แล้วก็เอาคลิปพี่นะครับเนาะหรือว่าเอาตั้งค่าคลิปพี่นะครับเนาะไปใช้ได้เลยนะครับจะดีกว่านะครับเพราะว่าสามารถตั้งได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับเนาะก็คลิปนี้เหมือนกันนะครับเนาะมีการ test นะครับหลายๆอย่างนะครับเนาะจนออกมาสมบูรณ์แบบในคลิปนี้นะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะถ้าอยากให้กำลังใจนะครับเนาะก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้หน่อยแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าตั้งค่าดีๆนะครับกว่าจะได้มาก็คือต้องผ่านขบวนการการ test เยอะแยะมากมายนะครับเนาะและวันนี้เอามาแจกให้แบบฟรีๆนะครับไม่ต้องไปซื้อให้เสียตังค์นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่าดีๆนะครับเนาะต้องเป็นช่องพี่นะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นตั้งค่าที่แบบว่าดีมากๆนะครับทุกคนและก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะก็คือวันนี้นะครับจะแจกแบบละเอียดเลยนะครับจะบอกแบบละเอียดด้วยนะครับว่าจุดไหนอะไรยังไงนะครับเนาะมาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับว่าเป็นจุดไหนนะครับจุดแรกพี่จะเริ่มจากการตอบสนองนะครับสำหรับการตอบสนองนะครับทุกคนก็คือจะเป็นมองรอบนะครับเนาะพี่จะใส่นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับเนาะก็คือหนึ่งร้อยนะครับทุกคนเรียกได้ว่าหนึ่งร้อยหกสิบนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของมองรอบๆนะครับเนาะก็คือถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของมองรอบๆนะครับทุกคนก็ไม่ควรพลาดละกันนะครับเนาะสำหรับมองรอบที่ตั้งประมาณนี้นะครับเนาะทุกคนก็สามารถตั้งได้เหมือนกันนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับมองรอบๆนะครับเนาะก็สามารถตั้งประมาณนี้ได้นะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะยังจะมีทางด้านของกล้อง red dot นะครับเนาะสำหรับกล้อง red dot นะครับก็ให้เราตั้งอยู่ที่หนึ่ง ร้อยห้าสิบ ได้เลยนะครับทุกคนก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับกล้อง red dot ก็จะเข้าไปช่วยเราดึง one shot นะครับเนาะที่หลายคนดึงกันนั่นเองนะครับเนาะก็เรียกได้ว่ากล้อง red dot นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะช่วยเราได้เยอะมากๆนะครับเนาะสำหรับกล้อง red dot นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ one shot นะครับเนาะหรือว่าดึงระยะไกลนะครับเนาะถ้าอยู่ในระยะกล้อง red dot นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าจะเข้าหัวดีมากๆนะครับสามารถตั้งได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของ scope คูณสองนะครับสำหรับ scope คูณสองนะครับเนาะก็ให้เราตั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับเนาะเรียกได้ว่าหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับทุกคนเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าหนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบหก อะไรประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าถ้าอยู่เกณฑ์ประมาณนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าจะเข้าหัวดีมากๆนะครับทุกคนและไม่ต้องเป็นห่วงนะครับว่าจะไม่เข้าหัวนะครับเพราะว่ามันเข้าหัวดีแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับสำหรับ scope คูณสี่นะครับสำหรับ scope คูณสี่ก็ใส่อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับทุกคนก็ใส่ประมาณนี้ได้เลยนะครับตัวคนเท่ามดก็สามารถลากหัวได้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าออกมาดีแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตั้งค่าดีๆนะครับเนาะก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตั้งค่าดีๆตั้งค่าโหดๆนะครับเนาะหรือว่าตั้งค่าดึงหัวดีๆนะครับก็มีประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ลำกล้อง sniper นะครับให้เราใส่อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสองนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับลำกล้อง sniper นะครับทุกคนก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะหนึ่งร้อยสิบสองเท่านั้นนะครับเนาะและมันจะเข้าหัวดีมากๆนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะรับประกันได้เลยนะครับว่าเข้าหัวดีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของมุมมองอิสระนะครับทุกคนก็คือมุมมองอิสระนะครับเนาะก็ให้เราตั้งนะครับเนาะอยู่ที่ประมาณนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ให้เราตั้งนะครับเนาะอยู่ที่เจ็ดสิบเก้าได้เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของมุมมองอิสระนะครับเนาะที่หลายๆคนอยากได้นะครับเนาะว่าผมอยากตั้งผมต้องตั้งประมาณไหนนะครับก็ตั้งตามนี้ละกันนะครับเนาะส่วนคนที่ไม่ถนัดนะครับเนาะพี่แนะนำให้ตั้งละกันนะครับเนาะแต่อยากไปปิดก็ได้นะครับเนาะแต่ตั้งตรงนี้ไว้ก่อนละกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสามารถตั้งได้ปิดได้นะครับสำหรับมุมมองอิสระนะครับทุกคน และก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะยังจะมีทางด้านของการควบคุมนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าการควบคุมนะครับเนาะก็ให้เรานะครับใส่ตามนี้ได้เลยนะครับอันแรกให้ใส่เป็นเริ่มต้นนะครับอันที่สองให้แสดงเมื่อ scope นะครับแล้วก็อันที่สามให้เราเปิดอันที่สี่ให้เราเปิดอันที่ห้าให้เราเปิดอันที่หกให้เราเปิดอันที่เจ็ดให้เราเปิดนะครับส่วนอันที่แปดนะครับเนาะก็ให้เราปิดไปนะครับและอันที่เก้าก็ให้เราเปิดนะครับและพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่า ถ้านอกเหนือจากนี้นะครับเนาะสามารถตั้งได้ตามใจนะครับก็คือพูดง่ายๆนะครับพี่จะสอนตั้งแค่นี้นะครับเนาะก็คือถ้านอกเหนือจากนี้นะครับทุกคนอย่ามาถามพี่นะครับว่าตั้งได้หรือเปล่านะครับเนาะก็คือสามารถตั้งได้นะครับเนาะและสามารถตั้งได้ตามใจด้วยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่ายังตั้งไม่เป็นนะครับเนาะก็บอกล่วงหน้าไว้เลยละกันนะครับเนาะว่าตั้งได้ตามใจนะครับแต่ตั้งตามพี่ก็คือตั้งตรงนี้พอนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะก็สามารถตั้งตามนี้ได้นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนและยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่ายังจะมีทางด้านของขนาดของปุ่มนะครับเนาะสำหรับขนาดของปุ่มนะครับเนาะจะมีสามขนาดให้เลือกนะครับเนาะก็คือสำหรับมือถือหน้าจอเล็กๆนะครับเนาะแนะนำให้ตั้งอยู่ที่ สี่สิบเก้า นะครับเนาะส่วนมือถือขนาดหน้าจอที่แบบว่าเล่นในปัจจุบันนะครับที่ทุกคนซื้อกันหรือว่าเล่นกันนะครับเนาะก็แนะนำเลยนะครับตั้งอยู่ที่ หกสิบเก้า นะครับเล่นใน iPad ในคอมตั้งอยู่ที่ หกสิบเก้า ได้เลยนะครับเนาะส่วนลูกศรสีแดงนะครับที่ขีดอยู่ตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นตำแหน่งการวางปุ่มนะครับเนาะถ้าวางประมาณนี้นะครับแล้วดึงประมาณนี้นะครับเนาะมันจะเข้าหัวดีมากๆนะครับและการดึงหัวนะครับเนาะไม่ใช่ว่าเราจะรีบดึงแบบว่าขึ้นเร็วๆนะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับเนาะก็เรียกได้ว่ากระตุกนิดเดียวนะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าดึงเบาๆที่สุดนะครับเนาะมันก็จะเข้าหัวแล้วนะครับไม่เชื่อลองดูได้นะครับเนาะแค่กระตุกปลายนิ้วนะครับเนาะนิดเดียวนะครับทุกคนก็คือมันจะเข้าหัวดีมากๆนะครับเนาะรู้แค่จังหวะพอนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะถ้าระยะจูบเราดึงแรงได้นะครับเพราะว่าจะเอาเข้าหัวนะครับมันระยะจูบนะครับแต่ใกล้ๆนะครับกระตุกแค่นิดเดียวพอนะครับเนาะแค่นิดเดียวจริงๆนะครับมันก็เข้าหัวแล้วนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับหลายๆคนยังไม่รู้นะครับทุกคนก็ถือว่ารู้ไว้แล้วกันนะครับเนาะอันนี้นะครับมันจะดีมากๆนะครับถ้าทุกคนเรียนรู้และเข้าใจจุดนี้นะครับเนาะเพราะว่ามันจะเข้าหัวดีมากๆนะครับทุกคน แล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับกราฟิกนะครับทุกคนก็คือถ้าพูดถึงเรื่องกราฟิกนะครับเนาะก็แนะนำละกันนะครับมือถือไม่แรงตั้งเป็นราบลื่นมือถือกลางๆตั้งเป็นราบลื่นหรือว่ามาตรฐานมือถือระดับ max นะครับก็ตั้งเป็นระดับสูงหรือว่าระดับ max ได้เลยปิดแค่เงานะครับเนาะเพราะว่ามันจะทำให้มือถือของเรานะครับกระตุกและร้อนเร็วนะครับถ้าเราเปิดเงานะครับเพราะว่า ซี พี ยู นะครับจะทำงานหนักนะครับเนาะและที่สำคัญนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของ ดี พี ไอ นะครับวันนี้ก็มีแถมมาให้นะครับเนาะพูดถึงเรื่อง ดี พี ไอ นะครับตั้งค่าของพี่ก็คืออยากตั้งก็ได้ไม่อยากตั้งก็ได้นะครับสำหรับเรื่อง ดี พี ไอ นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะส่วน ดี พี ไอ นะครับคนที่อยากตั้งแล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากตั้งก็คือ ดี พี ไอ iOS ตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้ อยยี่สิบ ดี พี ไอ นะครับเนาะแล้วก็ ดี พี ไอ Android นะครับตั้ง สี่ร้อย หา เก้าร้อย ดี พี ไอ นะครับก็ลองไปปรับปรับดูได้นะครับเนาะว่าจะเข้ามือประมาณไหนอะไรประมาณนี้นะครับเนาะพี่ก็สามารถแนะนำได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับหรือว่าคอมเมนต์นะครับเนาะก็คือทุกอย่างต้องคอมเมนต์นะครับเนาะเพราะว่าพี่ให้ทุกคนคอมเมนต์นะครับเวลาถามพี่ไม่อยากทักหาส่วนตัวนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าพี่จะตอบผ่านคอมเมนต์ละกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะผลการ test ออกมาก็เรียกได้ว่าออกมาโคตรดีนะครับเนาะเรียกได้ว่าดีมากๆแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนเข้าหัวดีแน่นอนนะครับเนาะรับประกันได้เลยนะครับเพราะว่าพี่ทำการ test มาแล้วนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าดีจัดๆแน่นอนนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่าดีๆนะครับเนาะคลิปนี้นะครับก็มาแจกให้แล้วนะครับก็ถือว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับก็เป็นทางด้านของคลิปตอนเย็นวันนี้แล้วกันนะครับเนาะจะเป็นคลิปแบบไหนอะไรไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับเนาะส่วนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับทุกคนก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะก็สวัสดีตอนเช้าด้วยแล้วกันนะครับสำหรับที่พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย